16 กรกฎาคม 2567 ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้สัมภาษณ์ถึงการแพร่พันธุ์ของปลาหมอคางดำว่า ตั้งแต่ตนมารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็รับทราบปัญหามาโดยตลอด และได้สั่งการให้จัดการแล้วค่ะ โดยสมัยก่อนเรียกปลาหมอสีคางดำ แต่สมัยนี้ไม่มีสีแล้ว ถือเป็นสายพันธุ์พิเศษที่ขยายพันธุ์ได้ไว และกินทุกอย่างที่เป็นสัตว์น้ำ ถือเป็นสัตว์อันตรายและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ต้องนำมาเป็นวาระแห่งชาติ ส่วนการปฏิบัติการที่ผ่านมา มีปัญหาเรื่องการศึกษาวิจัยสายพันธุ์ใหม่ที่จะทำให้ปลาหมอเป็นหมัน เพราะไม่ใช่เรื่องที่ง่าย ต้องคิดหลายขั้นตอน จึงได้สั่งการให้หน่วยงานในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไปศึกษาว่าจะเป็นไปได้หรือไม่ ในการเปลี่ยนโครโมโซมให้ปลาหมอตัวผู้ไปผสมพันธุ์แล้วเป็นหมัน และหากโครโมโซมตัวนี้ไปผสมพันธุ์กันเอง จะเกิดสายพันธุ์ใหม่อีกหรือไม่ ก็เป็นเรื่องที่ต้องคิดให้ละเอียด แต่ณเวลานี้ต้องปฏิบัติการล่าและฆ่าให้หมด นอกจากนี้ตนยังได้สั่งการให้การยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.ตั้งงบประมาณเป็นกองทุนในการรับซื้อปลาหมอ เพื่อนำไปทำปุ๋ย รวมทั้งยังสามารถนำไปทำอาหารได้เช่นปลาร้าและอาหารสัตว์ ส่วนการค้นหาว่าใครเป็นต้นเหตุที่มาของปลาหมอคางดำนั้นร้อยเอกธรรมนัสระบุค่ะว่าได้สั่งการให้กรมประมงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบมาโดยตลอด ซึ่งความชัดเจนยังไม่มี เพราะการที่เราจะไปโทษบริษัทใดบริษัทหนึ่ง เป็นเรื่องที่เสี่ยงต่อการถูกฟ้องร้อง เราจึงต้องทำงานให้ละเอียด แต่ขณะเดียวกันก็ต้องหาข้อมูลจากสภาผู้แทนราษฎร ว่าปลาหมอคางดำใครนำเข้าสู่ราชอาณาจักร ฉะนั้นจึงต้องทำงานประสานกัน คาดว่าเร็วๆนี้จะได้รายละเอียดค่ะ ส่วนการตั้งราคารับซื้อ เราก็มีการพิจารณาเช่นกัน ซึ่งในปัจจุบันกรมประมงรับซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ 8 บาท เป็นราคาฐานที่ต่ำสุดถ้าเทียบกับต้นทุนการเลี้ยง ซึ่งอยู่ประมาณ 7 บาท แต่เป็นไปได้หรือไม่ว่าจะมีการขยับราคารับซื้อ เพื่อจูงใจให้มีการล่าเพิ่มมากขึ้น โดยจะอยู่ที่กิโลกรัมละ 15 บาท แต่ขอเน้นย้ำเป็นการล่าไม่ใช่ส่งเสริมให้มีการเพาะเลี้ยงเพิ่มขึ้น เพราะการเพาะเลี้ยงเพิ่มขึ้นก็ผิดกฎหมายค่ะ